มาแล้วค่ะในช่วงเด็ดดาวสกาวใจ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้นี่มันร้อนเผามากๆเลย ทั้งสกู๊ปแล้วก็ทั้งข่าวในแวดวงบันเทิงอย่ารอช้าไปชมกันเลย
ช่วงกระทบดาว เป็นยังไงกันบ้างคะพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ย แต่เอ๊ะ ในวงการบันเทิงบ้านเราก็มีดารากลายเป็นคุณแม่ตั้งหลายคน แต่คุณแม่คนไหนจะหุ่นเสียโดนใจบ้างนะ
พี่มาช่าครับเขามีลูกแล้วเขาก็ยังหุ่นดีครับ ยังสลัดผ้าถ่ายวิว
พี่ชาไงก็เสียปะล่ะดูสิ มีใครกล้าเถียงล่ะว่าเขาไม่เสีย
จริงๆเสียกันทุกคนเลยนะ เอพรทิพย์ก็ยังสวย
ปณิตาก็สวยมากกีตาก็สวยไม่แพ้ใคร
เยอะมากเลยมากเลยตามไอจีทุกนางเลย เพราะว่าชอบเล่นกับพวกลูกพวกนางในไอจีไอเนี้ย
พอลล่าก็แซ่บเพราะรู้สึกว่าความเป็นแม่ไม่ได้ทำให้พอลล่าแบบดูแก่ลง ยังคงมีไลฟ์สไตล์ยังคง hang out กับเพื่อนสาวกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วก็เห็นเขาก็ติดอยู่กับลูกเขาตลอดเวลาแต่คือทำไมก็ไม่รู้ถึงไม่ได้ดูเป็นแม่เป็นแม่อะไรเงี้ย
พี่ชาค่ะ มีลูกเป็นน้องกายแล้วชีก็ยังแซ่บมากอยู่เลย
พี่พอลล่ามันมีลูกเสร็จปุ๊บก็คือก็เหมือนเดิมเลยครับ
พี่กบสุวนันท์เขามีครอบครัวมีลูกแล้วนะคะ แต่เขาก็ดูแลตัวเองค่ะ แต่ว่าอยากให้กลับมาเล่นละครอีก
พี่มาชา แล้วหุ่นยังเป๊ะอยู่เลยหนูเลยแบบเฮ้ยพี่มาชาทำยังไงเนี่ย
เชหุ่นเธอโดนใจนี่นางฟ้าหรือไงคนอะไรสวยเป๊ะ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 
ช่วงเด็ดข่าว ข่าวแรกวันนี้ประเดิมด้วยครั้งแรกของการทัวร์ fan meeting เอเชียของหนุ่มลีซึงกิเลยค่ะ เรียกได้ว่าถูกใจสาวกชาวไทยที่สุด เพราะหนุ่มน้อยหน้าใสเลือกมาพบเจอกับแฟนชาวไทยที่แรก ทีมข่าวเด็ดดาวของเราก็เลยไม่พลาดเก็บภาพบรรยากาศฟินๆมาให้ชมกันค่ะ รอยยิ้มหนุ่มคนนี้กินใจไปเต็มๆเลยค่ะ มาทางด้านหนุ่มไทยที่โกอินเตอร์ถึงเกาหลีกันบ้างค่ะ หลังจากถูกมาว่ามีคนแอบเห็นหนุ่มน้อยหน้าใสนัททิวควงครูสอนเต้นตะลอนเที่ยวผับในเกาหลี ไม่รู้ว่าข่าวนี้มีมูลไหมคะนัททิว
ที่พูดมาเป็นในแง่แบบผับเกย์หรือว่าถ้าข่าวออกมาในแง่แบบมึนเมาหรือทำอะไรไม่เหมาะสมเนี่ยคือ รับรอง1,000,000%ว่าไม่ใช่ผมแน่ๆครับน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดปกตินัทเป็นคนไม่เที่ยวกลางคืนอยู่แล้วครับด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับขอเล่าให้ฟังว่าที่เกาหลีเนี่ยก็คือตอนที่เสร็จโปรเจกต์เนี่ยก็มีการไปสังสรรค์รู้สึกจะเป็นบาร์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปนั่งอยู่กับเขาเพราะว่าเขาก็แบบเอ้ยนัททิวคือเรากำลังจะกลับแล้วที่ตอนนั้นไปถ่ายซีรีส์เรื่องมอนสตาร์อะไรเงี้ยครับ
แหม พวกขาเมาเนี่ยก็ตาดีซะจริงๆต่อกันที่ข่าวดีๆของหนุ่มรายนี้เลยจ้า หลังจากเจ้าตัวได้ช่วยเหลือหนุ่มนิรนามที่รถเสียข้างถนนจนมีคนเขียนชื่นชมในกระทู้ต่างๆก็เล่นเอาเจ้าตัวปลื้มยิ้มไม่หุบเลยค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ซาบซึ้งแล้วก็งงครับว่านี่คือกิจวัตรประจำวันของผมที่ทำกันอยู่ตลอด แล้วพี่ก็มาขอบคุณผมอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้เขาคืนดีกันแล้ว ก็รู้สึกดีใจมากๆครับว่าพี่เขาแบบรักกันดีอะไรเงี้ยไม่น่าจะเกินพฤศจิกาครับบวชครับผมก็ใช่ครับขอทำหน้าที่ของการเป็นลูก แล้วก็เรื่องความรักก็มองหาอยู่ตลอดครับเพราะว่าเพื่อนๆมีลูกกันหมดแล้วเนาะ
ทดแทนบุญคุณเสร็จแล้วก็อย่าลืมหาสาวรู้ใจมาดูแลได้แล้วนะหนุ่มแอนดี้ด้านฝั่งดาราสาวมันอย่างปูปรายาหลังจากทุ่มเวลาให้กับงานมานานจนไม่มีเวลาสวีทหวานกับหนุ่มโน้ตสักทีตอนเนี้ยก็ได้ข่าวมาว่ามี plan จะไปหวานกันไกลถึงต่างแดนเลยล่ะค่ะ
ไป6 วันค่ะที่เขาสอบเสร็จวันศุกร์ตอนบ่ายปูไปถึงพอดีเดี๋ยวไปรับ ตรงกับวันเกิดพี่โน้ตพอดีค่ะวันที่ 20ก็เลยเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยหรือเปล่า
อาจจะมีให้นิดหน่อยค่ะ
ปูแบบว่าทิ้งลายเป็นเจ้าแม่ party girl เลยอะไรอย่างงี้
อ๋อปูว่ามันก็ไม่ได้เป็นการฝืนตัวเองปูเชื่อว่าทุกคนมันก็ต้องมีสังคมบ้างแต่ช่วงหลังสร้างสรรค์พร้อมกับโน้ต <laughs> มีด้วยวัยค่ะเราจะเต้นไปตลอดชีวิตก็คงไม่ไหวเนาะ
สงสัยกรงเล็บแม่เสือสาวคนนี้จะถูกหนุ่มโน้ตถอดไปหมดซะแล้วล่ะเนี่ย ด้านหนุ่มน้อยที่มาแรงกับซีรีส์ดังฮอร์โมนอย่างตัวเศรษฐวุฒิเลยค่ะ หลังจากสวมบทเพศที่3จนชาวสีม่วงคลั่งไคล้แต่ล่าสุดก็ถูกเมาว่าถึงขั้นมีคนยอมจ่ายไปดินเนอร์2 ต่อ 2เลยล่ะค่ะ
มีติดต่อ
โอ้ ไม่มีเลยฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาข่าวมาจากไหนนะแต่ก็ขอยืนยันกับพี่ๆแล้วก็ทุกคนตรงนี้ครับว่ายังไม่มีอ่ะไม่มีแน่นอน รู้สึกดีฮะที่เราได้ทำความสุขให้คนกลุ่มหนึ่งฮะแล้วก็ได้รับความสนใจชีวิตจริงเราก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นฮะเรารู้ตัวของเราเองคนรอบข้างเรารู้ฮะถึงแม้คนภายนอกจะมองว่าเป็นยังไงก็เราบังคับให้คนมองไม่ได้ฮะ
โดนข่าวแค่เนี้ยเขาเรียกว่ารับน้องนะคะน้องตัว ปิดท้ายวันนี้ด้วยข่าวคราช็อกวงการของการประกาศจดทะเบียนสมรสของมุตตาและเงาเจนนี่เทียนโพสุวรรณเลยค่ะ หลังจากถูกเชื่อมโยงบุคคลที่3หลายฝ่ายแต่ที่โดนเป็นประเด็นก็ต้องสาวโยคนนี้เลยค่ะ ทั้งเรื่องโพสต์รูปหนีนักข่าวแถมเป็นอดีตคนเคยคุยของพี่เองั้นไปฟังสาวโยเคลียร์กันเลยค่ะะ
เราไม่เคยพูดเบียดเบียนใคร แล้วก็จะไม่ให้ใครมาพูดใส่ใครในที่ของโย โยพูดไปก่อนหน้านั้นชัดเจน แล้วก็ทุกคนก็โอเคค่ะ happy เห็นด้วย หลังจากนั้นเสร็จอีก 2 วันโยจะลงอะไรก็ตามเนี่ยทำไมถึงจับประเด็นโยไปโยงกับคนอื่น ในเมื่อเนี่ยเพื่อนชายโยคนนี้ก็ไม่ได้เปิดตัวครั้งแรก โยก็เปิดตัวให้รู้ว่าโยคบกันมาเนี่ย2 ปีแล้วนะโยว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องของโยไหม คือเรื่องวันนั้นที่หาว่าวิ่งหนีพี่ๆนักข่าว หรือว่าตั้งใจที่จะเอาหัวไปโขกกับเหล็ก ชนจริงๆค่ะไปถามคนที่หลังเวทีก็ได้เลย นี่แผลก็ยังไม่ตกสะเก็ดด้วย
จับรูปเรากับรูปเจนนี่ไปแบบไปคู่กันแล้วก็แบบแซวเราด้วยถ้อยคำเหมือนกับว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเราคบกันมาตั้งนานแล้วไม่ได้แต่งอะไรประมาณนี้แล้วเราเสียใจไหมครับ
จะไปเสียใจทำไมโยถือว่าไม่ได้รู้สึกอะไรที่ไม่ดีนะคะ แสดงความดีใจค่ะ มีใครบ้างที่แบบจะไม่ดีใจ ที่มีคนสมรสนะ
ฟังจากปากสาวโยไปแล้ว เราก็มาฟังความรู้สึกจากเพื่อนร่วมแก๊งอย่างสาววุ้นเส้นวิริฒิพากันบ้างค่ะ กับประเด็นที่ว่าแก๊งนางฟ้าแตกคอกันจริงหรือไม่ และสาเหตุของการที่ไม่ไปร่วมงานแถลงข่าวของเพื่อนสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณด้วยค่ะ
คือเรื่องทะเลาะเนี่ยไม่มีแน่นอนค่ะ ไม่มีใครทะเลาะเลยที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่ได้เจอกันเลย เพราะว่าเขาทำงานหนักด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบบให้คิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เพราะว่าอย่างเรื่องความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆอ่ะวันนี้รู้เท่ากับที่ทุกคนรู้ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไง แล้วก็ถึงขั้นไหนแล้ว อันนี้แค่เท่าที่คนรู้ แต่ว่าเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยยอมรับเลยว่าก็ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคน เวลาเรามีความรักเราก็รู้กันอยู่สองคนเนี่ย
โอ้โห ข่าวมงคลของสาวเจนนี่เนี่ย เป็นข่าวช็อกวงการจริง ๆ เลยล่ะค่ะ ก็ถูกผลกระทบไปซะทั้งวงการแบบเนี้ย คงต้องตามหาความจริงกันเป็นมหากาพย์แน่ ๆ จริงไหมคะพี่ๆนักข่าวค่ะ
อะจริงเหรอเวลาหมดอีกแล้วไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรทนคิดถึงแป๊บหนึ่ง แต่ก่อนจะลาจากกันค่ะก็ต้องขอขอบคุณ
AIS 3G 2100 ตัวจริงมาตรฐานโลก
สกาวใจมาร์เก็ต
สัญญาเลยค่ะว่าจะเอาข่าวนะคะ ในแวดวงบันเทิงเนี่ยมาเสิร์ฟคุณผู้ชมนะคะ ให้แบบว่าเด็ดๆอย่างนี้ตลอดตลอดเลย แต่วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะ กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ ในรายการสกาววาไรตี้วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ สกาวไปก่อนนะ